อ่าโอเค ทุกคนก็สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาอยู่กับเกม Taimanin RPGX Extasy เนาะก็เอ่อต่อจากคลิปที่แล้วนะ คือวันนี้เอ่อคลิปนี้เราจะมารีวิวอสึกะปีใหม่กัน ก็ <laughs> ตู้มันก็จะไปแล้วในอีกพรุ่งนี้หลังจากไอ้วันที่ผมอัดคลิปมันคือวันที่สิบห้าเนาะตู้ไปวันที่สิบหกโอเคทำช้าไปนิดนึงคงไม่เป็นอะไร ทุกคนคงเปิดกันไปหมดแล้วมั้งหรืออาจจะคิดว่าข้ามแน่นอนอะไรอย่างนี้อยู่แล้วแหละเนาะ
羽子板で負けたら罰ゲームだからね。
อ่ะ ตัวนี้จริงๆก็แอบเป็นตัวละครที่น่าสนใจแต่ว่าก็เฉยๆนะเดี๋ยวมาพูดถึง
真剣勝負じゃないとつまんないし。
skill ความสามารถของตัวละครนี้กันอาซึกะปีใหม่อีกแล้วนะ เป็นอาซึกะแบบสามตัวในเกมแล้ว เหมือน <laughs> แบบปีนี้มันคือปีของไอ้นี่จริงอะไอปีที่แล้วอะปีที่แล้วมันคือปีของลิงโกะกับอาซึกะจริงๆนะ คืออาซึกะสามตัวลิงโกะสามตัว แถมแม่งออกสีเดียวกันหมดด้วย สีแดง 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 สีม่วง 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 แล้วตัวปีใหม่อยู่ไหนเนี่ย อ่า อันนี้จริงๆ อันนี้มันเป็นภาพ view change นะอ่า ภาพปกติใครที่เล่นแบบเวอร์ชันปกติก็จะมีแค่ภาพนี้ แต่ถ้าเกิดเป็นเวอร์ชัน อาร์ พี จี X ก็จะเป็นมีให้เปลี่ยน view change ตอนบอลสามก็เปลี่ยนได้เนาะ คิดว่าน่าจะปลอดภัยมั้ง เพราะว่ามันไม่เห็นหัวนมใช่ปะ YouTube น่าจะไม่เล่นผมหรอก คิดว่าปะวะ ใช่ปะเอ้ย เห็นคนทำปกคลิปที่แบบเป็นการ์ตูนอนิเมะ service นี่ แค่ปิดหัวนมมันก็ปลอดภัยแล้วมั้ง มั้งปะ ไม่รู้อะถ้าช่องนี้บินก็รู้กันนะทุกคน เอ่อ โอเค มาพูดถึงความสามารถตัวละคร อ่า เริ่มจาก skill ผู้นำของทีมก่อน อ่า skill ผู้นำจะทำการเพิ่มเลือดสูงสุดให้กับตัวละครทั้งหมดในทีม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งไอเนี้ยผมแปลกใจมากคือผมเคยสงสัยมานานมากคือคือไอ whole team เนี่ย ไอโฮอันเนี้ยมันแปลว่าทั้งหมดนะเป็นคำที่ผมแบบคุ้นๆ แต่ว่ามันก็ไม่คุ้นที่ผมคุ้นเพราะว่าถ้าเกิดมันเปลี่ยนจากตัว L เป็นตัว R เว้ยมันจะแปลว่ากะหรี่ <laughs> มันถ้าถ้าเกิดตัว L เป็นตัว R มันจะแปลว่ากะหรี่ ผมก็เลย อ๋อว่าแล้วทำไมกูคุ้นๆ โอเค แต่เป็นตัว L อันเนี้ยไอโฮเนี่ยมันแปลว่าทั้งหมด แล้วมันก็เขียนว่าทีมก็คือทั้งหมดในทีม ซึ่งมันมีไอเอฟเฟกต์อันนึงคือไม่รู้มันจะเขียนแยกกันมาทำไมก็คือ Increase Attack of all ally ก็คือเพิ่มพลังโจมตีให้กับพันธมิตรทั้งหมด กับ เอ่อทั้งหมดในทีม กับพันธมิตรทั้งหมด งงวะคือเองจะเขียนแยกออกมาเป็นสองคำทำไมคือ คือสุดท้ายมันก็คือเพิ่มพลังโจมตีให้กับทุกตัวปะ ผมก็เลยแบบ เองจะเขียนคำมาให้มันงงทำไมวะ หรือว่ามัน บวกต่างกันถ้ามันบวกต่างกันใครรู้ก็ช่วยบอกผมหน่อยนะ อ่า เริ่มจากความสามารถอ่า skill หนึ่ง โอ้โหชื่อยาวไม่ต้องอ่านหรอก เอ่อจะทำการลด พลังป้องกันของศัตรูหนึ่งตัว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอ่อกระจอกมาก ข้อแรกที่มันกระจอกเลยคือลดน้อยยี่สิบ เอ่อข้อสองก็คือ มันไม่ใช่ skill ทำ damage อันนี้คือ มันไม่ได้ทำ damage นะคือมันแบบไปแปะ debuff เฉยๆเลยโง่ๆ อ่า skill สอง โจมตีศัตรูหนึ่งตัว สี่ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทำการลดพลังโจมตีของศัตรูยี่สิบ เอ่อก็เป็น debuff โจมตีได้แต่หนึ่งเป้านะ อ่า ก็น่าจะเอาไปตีกับบอสแหละไอตัวเนี้ย แล้วก็ skill ถ้าไม่ตาย โจมตีศัตรูหนึ่งตัว หกร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทำการลด speed ของศัตรูสามสิบอ่าอันนี้น่าสนใจ ลด speed ศัตรูเนี่ยมันทำให้บอสมันเข้า turn ช้า แล้วพอมันเข้า turn ช้า เรามีโอกาสแซง turn บอส สมมติ turn หนึ่งมันจะเซตไว้ว่าอ่า speed เราเร็วกว่าศัตรูใช่ไหม ก็เราตัวที่หนึ่งของเราตีก่อนตีสองตีสามตีสี่ตีแล้วต่อมาด้วยบอสใช่ไหม อ่าถ้าเกิดบอสโดนลด speed มีโอกาสบอสที่มันจะโดนผลักลงไปเนาะแถบ action ของบอสอะ มาโดนผลักลงไปแล้ว เราจะมีโอกาสได้ตีแบบเบิ้ลสองรอบก่อนที่บอสมันจะเข้า turn อะ อืมก็เป็นอะไรที่น่าสนใจดีแต่ก็ <laughs> ก็ ก็นะก็ก็ก็ใช้ได้อยู่ เออข้อดีอีกอย่างหนึ่งของมันก็คือเป็นสีม่วงด้วยสีม่วงสีม่วงกับสีเหลืองดีเสมอนะเกมนี้ เพราะมันเป็นสีที่ไม่มีทางตีแพ้ธาตุแน่นอน ยืม โอเคอะทีมหน้าตาเดิมๆไม่ต้องพูดอะไรเยอะเนาะ
またもこのあそれかなかやめなさいよ。そこ今年の私は一味違うわよ。くらええたい
ผมชอบท่าไม่ตายนะ มันเป็นแบบ
やめなさ い。そこ楽勝ね。
Rider Kick อะ ผมชอบ
さあ次 に行きますか。
Rider Kick มากๆอะ
えいっけくらい。
この程度。
この今年の私は一味違うわよ。くらえあこれでどうかなかな。
俺が風磨行きますよ。
終わり終わり。
โอเค
晴れ着は
บอสแล้วนะ
なんとか大丈夫そうね。
ก่อนอื่น ขออนุญาต set skill โอเค อันนี้ใครวะ อ๋อ
かな
ยูกิกาเสะ
パパッと終わらせちゃおう。いっけー。
เอ่อ ลดเกาะ
俺が風磨行きますよ。
อันนี้ใครอ่ะ อ๋อ ตัวเราเหรอ เอ่อ มี buff โจมตีแล้ว ลดเกาะแล้ว โอเค อ่า มาดู ความแรงของมัน เซต เป็นเซตเดิมๆของผมอะไรนะ เป็นเซตเหลืองสี่ เอ่อ ขาวสองเนาะ damage หกร้อย อ่ะ เดี๋ยวดูแถบบอสตอนนี้ แถบบอสอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยโย บอสอยู่ไหนเนี่ย ไอ้ไอ้นั่นบอสปะ ไอ้ไอ้นั่นคือบอสใช่ปะ ใช่ไหม ไอ้ไอ้ไอ้ท้ายๆนั่นน่ะ ไม่ใช่บอสเหรอ เอา เออ บอสกูอยู่สุดนู่นเลยเหรอ จริงไหม โอเค Rider Kick ไป
今年の私は一味違うわよ。くらえ。
Rider Kick ติดคีเท่าไหร่ สองหมื่นเจ็ดโอ้ โอ้ แรงนะ สองหมื่นเจ็ด ต้องบอกว่า ไอ ผู้นำทีมมันเป็นสองตัวนี้เนาะมันเป็น มันเป็นอสกะปีใหม่กับอสกะปีใหม่ ซึ่งอสกะปีใหม่ผู้นเอ่อ skill leader มันเป็น เพิ่มเลือดอย่างเดียว มันไม่ได้เพิ่ม attack นะ ไอ้สองหมื่นเจ็ดเมื่อกี้คือไม่มี skill ผู้นำที่เป็นเพิ่ม attack นะ โอ้ก็แรงอยู่นะ อ่ะ อันนี้เดี๋ยวของเพื่อน เพื่อนนี่ skill เท่าไหร่ โอ้ skill หนึ่งเท่ากัน
今年の私は一味違うわよ。くらえ。そこ。
อ่านี่ไม่คีไม่คีเท่าไหร่ ไม่คีหมื่นหนึ่ง หมื่นสอง เออ
それ。
食らいなさい。えいあいっけー。食らいな。
ไปไปให้ให้มันจบจบไป ก็แรงนะ
はい、任務完了。
จริงๆอ่ะ แต่ถามว่าจำเป็นไหมก็ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะตัวมันนะ คือ <laughs> มัน มัน มันไม่จำเป็นต้องเป็นตัวนี้ก็ได้ปะ เออ ไม่รู้ดิ คือ ลด speed มันก็ไม่ได้ค่อย จำเป็นอะไรขนาดนั้นนะ ลด speed บอสอะ ถ้ามันเป็นแบบว่า เออเขียนแบบเป็นลด action ไปเลยอะลด action ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อะโหอันนั้นน่ะจะโกงเลย ไม่รู้ว่าเกมนี้มีหรือเปล่านะ ถ้าเกิดแบบลดเกรด action อะแบบว่าลบ ไปเลยอะพัก turn อะ อันนั้นอันนั้นจะโกงเลยแต่อันนี้มันเป็นลด speed เฉยๆก็เออไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไหร่นะ โอเค ก็ตัวมันก็มีประมาณนี้ เนาะ อ่าเดี๋ยวตู้ใหม่ก็ใกล้มาละ คิดว่าน่าจะเป็น เผื่อใครไม่รู้เนาะคือไอเกมเนี่ยมัน spoil มานานแล้วล่ะไอ อ่าฉายาฉายามัน spoil ตัวมาแบบว่าตั้งแต่ไอตู้โกชะตู้แรกเลย แล้วก็ตู้ปีใหม่ตู้คริสต์มาสยาวมาถึงไอตู้แพทหน้า มัน spoil มานานแล้ว ก็คือเป็น เอ่อผมจำไม่ได้ว่าตัวไหนคือตัวตู้นะ แต่ว่ามันจะมีตัวหนึ่งเป็นตัวฟรีกับตัวหนึ่งเป็นตัวตู้อะ ไอ้นี่ตัวฟรีปะ จำไม่ได้ว่ะหรือหรือหรือนี่ตัวฟรีวะ อ่ะแต่ว่าสักตัวหนึ่งนะมันจะเป็นตัวฟรีและตัวหนึ่งจะเป็นตัวตู้สองตัวนี้ ที่เป็น เอส เอส อาร์ นะ ก็รอไป น่าจะมา พรุ่งนี้เลยปะ คือ ตู้อันนี้หมดแล้วก็มาเลยไหม อืม ไม่รู้ รอดู โอเค คลิปนี้ขอจบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกัน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไลฟ์หน้านะ ยกเว้นซะจากเอ่อ YouTube มันจะเล่นงานผมก่อน เพราะว่า อันนี้นะ เฮ้ย ไม่โดนหลอกปะโถเอ้ยคุณเห็นใน YouTube ทำคลิปอนิเมะ service ลง YouTube เป็นเยอะแยะ เอออันนี้ปิดหัวนมมันไม่เห็นซะหน่อย โอ้ ไม่หลอกไม่หลอก